ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสะพังราสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหังการาทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตะเกเตมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจาเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากาโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณกะโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะ เซสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอ เตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาทานาติยสุนตะกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตะปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัญชันตุปัตถวาอาเซสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวะสะโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธบัญชเดชินะบัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเลสะทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะ